จะมีเกมบิ๊กแมตช์เลยครับในคู่สุดท้ายครับเป็นแสงนิรันดร์เนี่ยเจอกับทางด้านบางลำเจียกครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้ครับสำคัญครับสำหรับบางลำเจียกกับแสงนิรันดร์ครับในการตัดสินถือว่า แชมป์ของดิวิชั่น1เนี่ยใกล้เข้ามาแล้วครับ ส่วนในเกมคู่ที่กำลังจะกระทำการแข่งขันกันอยู่ในส่วนของดิวิชั่น2ครับระหว่างกรุงเก่ากับ Black Eagle ครับกรุงเก่าอยู่ในชุดสีดำครับส่วน Black Eagle เนี่ย มาในเสื้อเอี๊ยมสีน้ำเงินครับ ส่วนผู้เล่นที่จะมาเพิ่มเติมในส่วนของ Black Eagle เนี่ยยังไงถ้ามาถึงสนามแล้วครับได้ยินเสียงก็รีบวิ่งมาเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวผู้เล่นในสนามน้อยกว่า2คนครับ เอาละเกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วครับเป็น Black Eagle ครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับเล่นด้วย5คนครับสำหรับ Black Eagle เจอกับ7คนของกรุงเก่าครับ ค่อยๆเซตขึ้นมากรุงเก่าว่าตัวผู้เล่นมากกว่าตอนนี้เดินเกมต้องบอกว่าอย่างใจเย็นเลยครับ โอ้ย ให้มาชันแลบนิดนึงเอาแล้วไปแย่งกันเองครับจังหวะนี้ เอาตัวยิงไกลครับอ้นจังหวะสุดท้ายไม่ตรงกรอบครับ เป็นตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับไบเกิลครับ ก็ทีมเนี่ยตัวผู้เล่นน้อยกว่า2คนครับย้ำอีกครั้งหนึ่งมีแค่5คนเท่านั้นครับ ก็ประกาศย้ำอีกครั้งครับสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ครับถ้าทีมไหนสนใจครับสมัครดิวิชั่นลีกกับเราครับก็เข้ามาติดต่อได้ด้วยตนเองเลยครับ สะดวกวันไหนเนี่ยเข้ามาติดตามกันได้ครับสำหรับข่าวสารครับใน Facebook ก็มีครับหรือว่ามาติดต่อได้โดยตรงเลยครับด้านบนครับหรือว่า ติดต่อทางสนามก็ได้ครับเอ้าเรารับลูกนี้รับโอ้โหบนเส้นพอดีครับ ไลเกิลดูโยนยิงมาจังหวะนี้ยัง super save ไว้ได้ผู้สาวตู เบล ขยับแล้วไปต่อจังหวะนี้มาได้ด้วยหลบมา2แล้วจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้ฟาวล์กับไบเกิลครับ ยิงไกลไม่ตรงกรอบต้อง ตั้งเตะเล่นสั้นๆครับ ก็ถือว่าเนี่ยเดินเกมก็ไม่เร่งมากแล้วสำหรับกรุงเก่าเพราะว่าตัวผู้เล่นเนี่ยมากกว่า1คนค่อยๆขยับเข้าไปครับ เปิดมาลูกนี้มง จังหวะ2ยังเป็นกรุงเก่าดีดมาก๊อฟ แม่จับบอลแรกไม่ดีแต่ยังแก้ไขได้ครับก๊อฟ ตัดเข้าในมาไม่มีใครครับเอาแล้วไปนี่ไปล็อกหลบหน้าตัวครับไบเกิล อ้น ปล่อยบอลตกแล้วไม่ดีครับต้อมกระโดดอีกทีหนึ่งไม่ออกด้วยครับจังหวะสุดท้ายเอาแล้วโก้ขึ้นมาทางขวาจังหวะนี้ ดีดมาตรงกลางแม่ผู้เล่นเข้าไม่ถึงอีกครับแล้วจะโดนสวนกลับครับโอ้โหต้องโยงให้ทันด้วยครับผู้เล่นของไบเกิลครับ เบลเปลี่ยนแกนมาจับไม่ดีลูกนี้มงทิ้งได้แล้วผู้ตัดสินให้เบลลูได้เปรียบครับ จับบอลลงมาไม่ได้ครับแล้วยิงไกลกรุงเก่าติดบล็อก ก๊อฟ บอลมาผิดกันอยู่แล้ว มาเพิ่มอีกคนแล้วไบเกิลครับตอนนี้เป็น6-7ครับมาขาดอีก1คนครับสำหรับไบเกิล เล จับบอลไม่ดีจังหวะแรก เป็นกรุงเก่าครับดักบอลกลับมาได้ครับ เกมผ่านมา3นาทีเศษๆครับก็ต้องบอกว่าเป็นกรุงเก่าที่เดินเกมรุกเข้าใส่ครับด้วยตัวผู้เล่นที่มากกว่าครับ ก่อนหน้านี้2คนครับตอนนี้เหลือแค่1คนครับเป็น6ผู้เล่นต่อ7คนเอ้าแล้วขู่ยิงลูกนี้แชมป์ครับโอ้ผู้สาตูเจดครับยิงต้องบอกว่ามาเนี่ยเห็นวิถีบอลแต่ไกลแล้วก็บินปัดออกไปได้ครับ ยังเป็นเตะมุมทางด้านขวาครับ เปิดยัดมาเสาสองโอ้โหลูกนี้ขึ้นต้องบอกว่ามันเหินโหนโหม่งไปหน่อยแล้วจังหวะบอลมันมาสูงครับ พุ่งยาวขึ้นหน้ามา ก็เตะทิ้งออกข้างไปครับยังเป็นลูกทุ่มของไบเกิลทางด้านขวาครับ
โอ้โหได้ประทับใจสม่ำเสมอ
แชมป์แตะเข้าขวาแล้วยิงชันแหลบออกหลังแล้วยังไปบล็อกไว้ได้เบล ยังคงเป็นเตะมุมทางด้านขวาอีกครั้งหนึ่งครับของกรุงเก่าครับ ก็ตอนนี้ยังมีตัวผู้เล่นมากกว่า1คนครับสำหรับกรุงเก่า ทางด้านไบเกิลเนี่ยยังมาไม่ครบครับต้องบอกอย่างนั้นครับไม่ใช่ว่ามีผู้เล่นโดนใบแดงแต่อย่างใดครับเอาแล้วยิงโอ้โหเสาแรกครับไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ แม่ถือว่าใกล้เคียงครับเมื่อสักครู่ครับยิงไปที่เสาแรกครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูสาดยาวขึ้นมาก็ไม่มีใครครับดักกลับมาได้ไบเกิล โอ้โหแต่จังหวะให้บอลลูกนี้แรงไปเยอะครับ ก็ต้องพยายามลงไปแพ็กเกมให้มันต่ำหน่อยครับสำหรับทางด้านไบเกิลครับเพราะว่าตัวผู้เล่นเนี่ยยังน้อยกว่า1คนครับ จะไปเปิดหน้าแรกกับทางด้านกรุงเก่าก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีครับ อ้นปาดมาไม่ผ่านครับ เอ้าแล้วไปคืนกลับมาจังหวะนี้เป็นกรุงเก่าแต่จังหวะสุดท้ายยังแยกกลับมาได้ไบเกิลแล้วให้มาตรงกลางไม่ถึงอีกครับ ดักกลับมาได้ครับสำหรับไบเกิลครับสำหรับกรุงเก่าครับ อาชูฝากเปลี่ยนแกนออกมาทางด้านซ้ายครับ ให้มาอ้นพักอกแล้วคืนลูกนี้ยกข้ามขามาแต่ว่าสุดท้ายแรงเกินไปครับ โมงเช็ดแล้วยิงชันแหลบลูกนี้แม่บอลโดนแป๊กไปนิดนึงครับกรุงเก่า ไบเกิลให้มาตรงกลางเสียบอลอีกครับแต่จังหวะนี้ไบเกิลไปแย่งกลับมาเล เบล จ่ายทะลุมาต้องจับบอลแรกไม่ดีแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรก็ดักกลับมา ก๊อฟฝากออกมาทางขวาแชมป์ ให้ลูกนี้ทางซ้ายยังเก็บได้อ้นแต่งเข้าซ้ายแล้วยิงหักข้อไปเสาสองไม่ตรงกรอบครับ โอ้จังหวะ ดึงกลับมาแล้วยิงหักข้อกลับไปนะถือว่าทำได้ดีแต่ว่าบอลสุดท้ายหลุดกรอบไปนิดนึงครับ โอ้แล้วตอนนี้คนครบแล้วสำหรับไบเกิลครับผู้เล่นคนที่7ก็ตอนนี้ลงมาสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับไบเกิล มีผู้เล่นเท่ากันแล้วครับในขณะนี้ครับไบเกิลกับกรุงเก่า นี่ครับก็ต้องบอกว่าความพร้อมเนี่ยถ้าทีมไหนมีความพร้อมมากกว่า ก็อาจจะได้ค่อนข้างจะได้เปรียบครับโดยเฉพาะจำนวนตัวผู้เล่นครับบางครั้งบางทีมเนี่ยมีตัวผู้เล่น มากันไม่พร้อมเองครับจะไปโทษใครไม่ได้เลยครับ ต้องนัดแนะกันให้ดีว่ามากี่โมงครับ เตะมุมโยนมาเสาสองเอ้าเตะไม่โดนอีกครับไบเกิล แต่จังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินยังให้ไปลูกทุ่มกับไบเกิลครับ บอลเข้ามาในสนามอีกลูกครับ เปิดยาวแล้วลูกนี้เอ้าชนคานครับโอ้โหแบ็คจับไม่โดนครับเมื่อสักครู่ โอ้โยนมาแม่นด้วยครับอ้น แต่งเข้าซ้ายเท้าถนัดแล้วยิงเอาบอลฉลับมาตรงนี้คืนไม่มีใครครับตรงกลางโอ้โห แชมป์เนี่ยมุมมันไม่มีตรงนั้นก็พยายามจะคืนให้เพื่อนตรงกลางนี้ไม่มีใครครับมงเช็ดมาทางขวาจับบอลแรกไม่ดีครับต้อม เปลี่ยนแกนข้ามมาทางขวานะชู ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เปิดยัดโอ้โหโดนปลายมือครับจังหวะนี้ เปิดยัดเข้าไปสวยครับจังหวะสุดท้ายครับกรุงเก่า เห็นเพื่อนไม่ขยับสักทีครับลองเปิดไกลดูแล้วลูกนี้ได้ลุ้นด้วยครับ ยังคงเป็นเตะมุมทางด้านขวาของกรุงเก่าครับ แชมป์เปิดยัดมาที่เสาแรกมงชิงเข้ามาได้ไบเกิลแล้วเตะทิ้งไปเลยครับ
เลย
ทำไมเล่นเหมือนจะเสมอทุกเกมเลยนะ ฮะ
ครึ่งหลังแม่งโดนทุกรอบเลย
ใช่ไหม โอ้2-2นี่นึกว่ามาแล้ว
มาแล้วเลย
เนี่ยแล้วก็ไปอีก เปิดยัดมาในกรอบไม่พับอกลูกนี้แรงเกินไปครับเบลดักกลับมาได้แล้วจับบอลยาว กระโดดข้ามตัวมาสวยแล้วต้อมฟาวมาทางขวาปุ๊บ เปิดฉลับจังหวะ2ยังได้อยู่กระโดดเข้าไปลูกนี้เอ้าแล้วบอลสุดท้ายแม่เกือบได้ครับเอ้าแล้วไปพยายามจะไปแย่งกลับมาไม่ได้ไบเกิลแล้วฝ่าออกมาทางซ้ายครับกรุงเก่าจะสวนกลับ ดึงช้านิดนึงครับฝ่ามาทางขวาครับนะชู ค่อยๆกินแดนขึ้นมากรุงเก่าต่อบอลไปเรื่อยๆครับ ให้ทะลุช่องมาจังหวะนี้ยังเป็นไบเกิลครับไปทิ้งไปได้ครับ
ยุงกัดวะจิ๊ก ยุงกัดวะ <laughs> เด็กเด็ก
เอาแล้วจังหวะนี้แหมโอ้โหดูว่ายังช่วยกันบล็อกให้ดีครับ ไปสาดยาวขึ้นมาได้ครับก็เป็นบอลตั้งเตะจากปากประตูของกรุงเก่า เล่นเร็วเลยครับ สาดยาวเปลี่ยนแกนมาไม่ถึงครับ แล้วกระดกคู่นี้จังหวะสองบังกันอยู่ แล้วจะไปทางแคบต้องดูจะลุยมาไม่ได้แล้วคืนมาที่ผู้รักษาประตูจังหวะสองยังเป็นกรุงเก่าเก็บได้นะชูฝ่าออกมาทางขวาอาก๊อกติดเครื่องแล้วทางขวาครับจะสวนกลับบ้างครับยิงไกลลูกนี้ปั่นทิ้งแล้วจังหวะสองยังเป็นกรุงเก่า แชมป์ปั่นมาไม่ผ่านครับโอ้โหชันแหละผู้เล่นของทางด้าน ไบเกิลออกข้างไปครับ ผู้ตัดสินยังให้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาของกรุงเก่าครับ ย้อนกลับมาเปิดจับลูกนี้ไม่ผ่านครับก็ยังเป็นลูกเตะมุมของกรุงเก่าทางด้านขวาครับ สกอร์แรกของเกมยังไม่มาครับเกมระหว่างแบล็คเกิลกับกรุงเก่าครับเตะมุมจับมา ไม่ผ่านครับแถว2เบิร์นลูกนี้แม่จังหวะสุดท้าย โดนใครออกครับ ครับโดนผู้เล่นของกรุงเก่าออกหลังไปครับ ตั้งเตะเล่นสั้นๆครับ เบล เล เปลี่ยนแกนสวยมากครับจังหวะนี้วุฒ ตั้งป้อมแล้วเปิดยาวลูกนี้โอ้โหเนี่ยตรงกรอบด้วยครับจังหวะนี้บอลฉลับพื้นหนึ่งครั้งครับเมื่อสักครู่นี่ผู้รักษาประตูรับลำบากครับ ลูกแบบนี้กะทิศทางลำบากครับ จะดอนพื้นก่อนครับไม่รู้จะออกซ้ายออกขวาครับ ยังเป็นลูกทุ่มครับของกรุงเก่า ป๊อก กระดกแล้วไม่ดีจังหวะนี้ไปออกข้างไปอีกครับ ยังไปลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ ยัดเข้ามาแชมป์ ตัดเข้าในโอ้โหโดนลุม2คน ดึงกลับมายังได้อยู่ว่ากรุงเก่าสาดมาไม่ผ่าน ให้มาต้องทางขวา ฝาดไม่ถึงอีกครับ ล็อกเข้าในสวยครับ ต้น ยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ หลบมาสวยมากแล้วนี่เบลขึ้นมาตัดเข้าในแล้วจ่ายมาพี่เล็กจับบอลไม่ดีครับจังหวะสอง ปั๊มกันจังหวะนี้มาจากด้านหลังเบลเนี่ยถึงบอลก่อนแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนาม จะส่งเอาต้าลงมานี่ตัดโอ้โหทรงเดียวกับไผ่ฮอร์โมนเลยครับต้า <laughs> โอ้ดู นี่ ตอนแรกนี่ก๊อฟไปตัดมาก่อนนะต้านี่ไปตัดตามมาบ้าง ฟรีคิกบริเวณกลางสนามครับไบเกิลเปิดไม่ผ่านจังหวะสองโอ้โหแต่ไม่ตรง กรอบอีกครับหลุดออกหลังไปเองครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับกรุงเก่า ฟาดยิงไกลลูกนี้มาเตะที่มา มุดชิปมาเก็บได้ด้วยแล้วตรงกลางแล้วโดนแซะผู้ตัดสินให้ฟาวกับกรุงเก่าจังหวะสุดท้าย เป็นทางด้านกรุงเก่าครับได้ฟรีคิกในแดนตัวเองครับจะตั้งเตะเข้าไปครับ ในกรอบมีอยู่2คนครับสำหรับกรุงเก่าครับต้ามาเปิดเองเลยครับ เปิดยัดเข้ามาแม่นี่ครับก็เลือกที่จะเปิดเข้าไปให้เพื่อนโฉบครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายโฉบไม่โดนครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ของไบเกิลครับ แล้วลูกบอลมาในสนามอีกแล้ว
เฮ้ย
บอกว่า
โอ้โหผมบอกเหมือนใส่ฮอร์โมน
หลอดไข่
นี่บอกไม่ใช่นี่บอกตัดผมตรงนี้เหมือนเนยคำ
เหรอ
โอ้โหก็เจ็บเลย โอ้โหนี่เล่นแต่ละทีนี่มาแรงๆทั้งนั้น
เอาแล้วโอ้โหนี่ครับผู้สาประตูออกมาไม่เจอบอล
เล็กเยี่ยมเลยโอ้โหมุกนี้ โอ้
เปิดยัดมาหม่งทิ้งครับจังหวะ2ยังเป็นของกรุงเก่า เปิดสวนอีกทีแล้ว
ใส่แว่นก่อนได้เลย
ไม่ตรงกรอบครับ
เดี๋ยวบอกกลับมาสนามเต็มที่
ขึ้นมาทางขวาแชมป์วนซ้ายวนขวาอยู่ป้าโอ้ยิงด้วยซ้ายเหมือนกันครับโอ้จริงๆจะถนัดเท้าขวาแชมป์ ยังปัดทิ้งได้ครับ
แล้วเขาเปลี่ยนชื่อเนี่ยเป็นอะไรนะสมีอ่ะ
ไม่รู้ มาเปลี่ยนชื่อ
เขาเปลี่ยนเรียกสมิงคำ
นะสมี
สมิง
สมี เหมือนแบบพระชื่ออินอะที่บอกโผล่ไปอินได้ บอกอ๋อจริงๆพระเพื่อนพระเหมือนกันชื่ออิน โคตรแสบเลย
เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในช่วง5 นาทีสุดท้ายครับก่อนทดเจ็บภูมิเล่นสั้นๆครับก๊อฟ ปาเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาครับ มาชู ยัดผนังเซลูนี้อ้นตวัดไม่ดีครับมาเตะแตกไปเองครับ ขอสั้นๆมาวุฒ โอ้เปิดลูกนี้เอาได้ด้วยหรือเปล่าทางซ้ายเหมือนจะย้อนหลังก็จังหวะแรกแต่ยังได้อยู่ไบเกิลเบลดีลงมาเล่เอาไปต้องครับยิงลูกนี้บอลมาตรงกรอบแต่ก็ยังเป็นแบ็คครับปฏิเสธออกไปได้ครับ เปิดยัดก็เอาแล้วเสาสองไม่มีใครครับ แต่ผู้ตัดสินยังคงให้เป็นไบเกิลได้ทุ่มทางด้านซ้ายครับมันคู่ไปฉลับเรื่องกรุงเก่าครับ ยัดเข้ามาตู้นี้ เบล เล่ตั้งแล้วยิงมาไม่ผ่านกองหลังก็เตะทิ้งมาได้มงเช็ดอีกทีหนึ่งยังเป็นไบเกิลครับวุฒ เล่นลูกนี้ยากกว่านิดนึงแล้วตะชูจับบอล ก็ปล่อยออกข้างไปเลยครับตอนแรกจับบอลจับไม่โดนครับ ขอกลับมาตั้งกันใหม่ที่ผู้สาวตัวแบ็ค ปาดยาวอีกทีคราวนี้ไม่ผ่านเอาบอลปิ้นนิดนึงครับเตะทิ้งไปเลยครับ ยังเป็นลูกทุ่งของกรุงเก่าครับทางด้านซ้ายเล่นสั้นๆครับเอาจ่ายไม่ดีจังหวะนี้ต้อมม้วนเข้าในมายังได้อยู่จังหวะสอง ต้อม โอ้โหหลบมาหนึ่งแล้วแต่เอามาทางขวาวิ่งหน้าตั้งมาจังหวะนี้ ไม่ทันครับโอ้โหเล่นยากไปหน่อยนะจังหวะนี้ดูครับ เป็นลูกทุ่งของกรุงเก่าครับ มาชู มาเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายทีครับต้าเอาให้มายังได้ครับก๊อฟ แล้วไม่ได้ดูด้านหลังครับจังหวะนี้จิ้มที่บอลครับ ย้อนกลับมาแบ็ค เบิร์นยาวไม่มีใครปุ๊บเอาแล้วตรงนี้นี่ครับจังหวะบอลไม่ดีครับจับจังหวะแรกก็ไม่ดีต้าปล่อยออกข้างไปเลยครับ เอาเป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ฝากออกมาทางขวามาชู โอ้โหตันไปหมดครับข้างหน้าเอาแล้วเปลี่ยนไม่ดีจังหวะนี้3คนชิปครับทางซ้ายไม่ทันอีกครับจังหวะนี้ชูครับ โอ้จะสวนกลับสวยๆอยู่แล้วสำหรับไบเกิลเอาแล้วมองไม่ตรงกรอบครับโอ้โห นี่กองหลังตัวสุดท้ายยังไม่ได้ดูผู้เล่นกองหน้าของกรุงเก่าเมื่อสักครู่เกือบจะโดนเหมือนกันครับ จังหวะสกัดนี่มงไม่ถึงครับเมื่อสักครู่ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาไบเกิลสาดยาวลูกนี้ก็ไม่มีใครครับในกรอบเขตโทษ แบ็คเล่นเร็วเลยครับให้ออกมาทางซ้ายต้า จังหวะนี้ทำหลุดออกไปเองครับ ภูมิขนานเส้นขึ้นมาต้าโมงก๊อฟตัดกบอีกทีแต่ก็ย้อนหลังเพื่อนไปครับ ยังเป็นลูกทุ่มของไบเกิลครับมงทิ้งออกมาได้จังหวะสองต้อมดับบอลแรกไม่ดีแล้วจังหวะนี้ถึงก่อนแต่ว่าก็เก็บบอลกลับมาไม่ได้เหมือนกันครับ กลับมาตั้งกันใหม่ครับกรุงเก่า ให้ออกมาทางขวาแชมป์ ยิงไกลไม่ดีครับ เวลาจริงตอนนี้หมดแล้วสำหรับครึ่งแรกครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับได้สั้นๆกับไบเกิล ต้อง ให้มาได้ด้วยแต่ว่าจับบอลแรกไม่ดีเราไปเก็บกลับมาได้จ่ายทะลุช่องมาทางซ้ายจังหวะนี้เบลยิงด้วยขวาไม่ตรงกรอบครับแล้วเป็น action สุดท้ายเพื่อเสียก่อน